โหเสียดายมากเลยมาไม่ทัน เป็นการปลดตู้แล้วปล่อยไหลค่ะแบบนี้เคยเห็นกันไหม เมื่อกี้เสียดายมาก กำลังเข้ามาแล้วปล่อยพอดี วันนี้ผู้ที่ทำหน้าที่สับเปลี่ยนรากจูงในย่าน สถานีกรุงเทพก็คงจะเป็นเจ้าเดิม สี่ศูนย์หนึ่งเก้า ค่ะ ตอนนี้อยู่ใต้สะพานกษัตริย์ศึก ถอยเข้าไปแล้วค่ะ โอ้ อ้าว เป็น สี่ศูนย์หนึ่งห้า ค่ะ ไม่ใช่ สี่ศูนย์หนึ่งเก้า ในย่านตอนนี้ที่เห็นก็จะมี สี่ศูนย์หนึ่งห้า สี่ศูนย์หนึ่งเก้า ที่คอยสับเปลี่ยนลากจูง สี่ศูนย์หนึ่งห้า ส่วนใหญ่จะทำในโรงซ่อม แล้วก็โรงเจาะดีเซลราง จะลากจูงอยู่ด้านใน แต่ สี่ศูนย์หนึ่งเก้า ก็จะคอย support ขบวนโดยสารที่เข้าออก แล้วลากเลี้ยว เพื่อเตรียมขบวน เห็นแสงไฟมาแต่ไกล ไม่รู้ว่าเป็น คีห้าหนึ่งแปดสาม วันนี้คีห้าหนึ่งแปดสามไปฉะเชิงเทราค่ะ ออกจากสถานีกรุงเทพ เจ็ดโมงสี่สิบนาที วันนี้มารอดักชานชาลาที่ห้า แต่ออกชานชาลาที่แปด หรือว่าที่เก้าไม่แน่ใจ เพราะว่าถ่ายจากตรงนี้ แต่สวยมากๆค่ะ พี่ๆน้องๆที่ฉะเชิงเทรา น่าจะได้ยนโฉมกันบ่อยๆ คีห้าหนึ่งแปดสามติดใจฉะเชิงเทราไปบ่อยมาก มีวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกวัน มีสี่คันค่ะสำหรับ คีห้าหนึ่งแปดสาม รถแรก ที่เราซ่อมแซมเสร็จแล้วมาใช้ในขบวนท่องเที่ยวซะส่วนใหญ่ ไปมาหลายที่แล้วค่ะ ตั้งแต่เปิดมาเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับความนิยมมากทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติ วันนี้ไปฉะเชิงเทราอีกครั้งค่ะ ตอนนี้ที่หน้าโรงซ่อมใหญ่ มีดีเซลราง น่าจะเข้าไปทำขบวน ส่องจากตรงนี้ในชานชาลาที่สี่ เห็นดาเวนพอร์ต จอดอยู่ต่อจากรถจักรไอน้ำ สวยมาก ตอนนี้คือสถานีหัวลำโพงค่ะ กรุงเทพหัวลำโพง มีการปรับปรุงเปลี่ยนภูมิทัศน์ใหม่ สวยขึ้น สะอาดตาขึ้น มองเห็นรางชัดเจน คุณปู่ จี อี สี่ศูนย์หนึ่งห้า นี่แน่นอนจริงๆ แรงดุดันมาก เห็นอยู่ในย่านกรุงเทพหัวลำโพงสักพักหนึ่งแล้วค่ะ วันนี้ได้ออกมายนโฉมด้านหลัง ถอยไปทำขบวน ต่อตู้ตรงนี้ค่ะ ตู้ปรับอากาศชั้นสองสำหรับผู้พิเศษบังอยู่ ดุดัน ไปต่อพ่วงกับตู้ควีนแลนด์ ตู้หนึ่ง แล้วคงไปหาอีก เพื่อที่จะให้ครบขบวน ดูการสับเปลี่ยนลากจูงในย่านสถานีกรุงเทพวันนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนห้า สองห้าหกหก ตอนนี้ชานชาลาที่ห้ากำลังจะมีรถเข้ามา ก็คงไม่พ้น สามเจ็ดสอง มาจากปราจีนบุรี แต่ตอนนี้ที่เห็นเป็นตู่ สี่ศูนย์หนึ่งห้า จี อี กำลังทำขบวนที่จะไปฉะเชิงเทราเป็นรถดีเซลรางค่ะ ไม่ใช่ขบวนที่มาจากปราจีนบุรี ลอดใต้สะพานกษัตริย์ศึก มีให้คนลงด้วย วันนี้เข้ามาจอดในชานชาลาที่ห้ามีสี่คันค่ะ มาจากบ้านหนองประดุก คิดถึงข้าวแกงร้านป้าน้อยเลย โค้งสวยๆเข้าไปในชานชาลาที่ห้า แปดสามขบวนท่องเที่ยวก็จะทำทุกเสาร์อาทิตย์ จะไปในเส้นทางต่างๆ อย่างเช่นฉะเชิงเทราเพชรบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม ราชบุรี ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าไปเลยทีเดียว และที่สำคัญที่สุดตอนนี้ในชานชาลาที่สี่ มีรถจากไอน้ำทั้งหมด สี่ คัน และมี รถ ดีเซลไฟฟ้า หมายเลข ห้าหนึ่งแปด ดาเวนพอร์ต จากสหรัฐอเมริกาที่เข้ามาในยุคแรกๆของไทย อายุก็ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ปี จอดโชว์อยู่ในสถานี มีน้าต้อมเข้ามาในชานชาลาที่แปด ปู่ สี่ศูนย์หนึ่งห้า ก็ลากจูงไปเตรียมริ้วไว้ในชานชาลาที่หกตอนนี้ เมื่อกี้ที่มาจากบ้านหนองประดุกค่ะ ก็เข้าไปในโรงจอดีเซลราง พร้อมที่จะทำขบวน อีกต่อไป วันเสาร์ ดูอีกสักหน่อยค่ะ ตอนนี้ในชานชาลาที่เก้า ปู่ สี่ศูนย์หนึ่งห้า จี อี กำลังลากริ้วออกมาอีกหนึ่งขบวน ขณะที่ปู่กำลังลากริ้วอยู่ มีฮิตาชิค่ะ โอ้โห ระดับพรีเมียมด้วย สี่ห้าหนึ่งหก เมื่อวานนี้เพิ่งเห็นอยู่ที่ ดอนเมือง วันนี้เข้ามาในสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ตอนเช้าเช้าแปดโมง โอ้ ที่สุดค่ะวันนี้ ฮิตาชิสี่ศูนย์หนึ่ง สี่ห้าหนึ่งหก ตรงจากดอนเมืองมาทำขบวนพิษณุโลก ตอนนี้เข้าไปในชานชาลาที่แปด ปู่สี่ศูนย์หนึ่งห้าก็ลากต่อไป ไม่รู้ว่าจะเป็นขบวนที่จะไปพิษณุโลกหรือว่าหัวหินค่ะ สี่ห้าหนึ่งหก จะได้คงไม่ได้รอส่ง ปู่ลากริ้วที่มาจากปราจีนออกไป หัวรถจักรก็วิ่งตามมา เช้าเช้าวันเสาร์สบายสบายมีความสุขเลย สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสอง วันนี้ สี่สองหนึ่งศูนย์ อันสตอม ทุกทีได้ถ่ายแต่ตอนกลางคืน วันนี้มีโอกาสได้ถ่ายกลางวัน ดีใจมากๆเลย สี่ห้าหนึ่งหก หนึ่งเดียวในไทยเท่านั้น เป็นลายที่สวยที่สุด วันนี้ไม่แน่ใจว่ามาทำขบวนที่จะไปพิษณุโลกหรือว่าไปหัวหิน พอคงไม่ได้รอส่งค่ะ ขอให้ทุกคนเดินทางอย่างมีความสุข กับ Hitachi สี่ห้าหนึ่งหก ซึ่งตอนนี้จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่แปด คิดว่าน่าจะไปพิษณุโลกค่ะ แล้วก็ขอยืนอยู่ตรงนี้ พร้อมกับ สี่ห้าหนึ่งหก ฮิตาชิ ลายสวยๆ และขอลาพี่ๆเพื่อนๆไปด้วยภาพบรรยากาศ สี่ห้าหนึ่งหก สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปแล้วค่ะ จากลากันด้วยภาพสวยๆ ฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งหก ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ